ผัดผงกะหรี่หอมๆ ไข่ข้นละมุน กับทะเลสดๆ ราดบนข้าวหอมนุ่ม นี่คือสวรรค์ของคนรักผัดผงกะหรี่ที่แท้ทรู Eat Trip Go วันนี้พาทุกคนมาที่ร้านครัวป้าอ้อย จังหวัดเชียงใหม่ สถานที่ร้านเราปักพิกัดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ร้านนี้เขามีชื่อเสียงเลื่องลือ เรื่องความอร่อยระดับมิชลิน รสชาติเด่นไม่เป็นรองใคร ชื่อดังไกลไปถึงต่างแดน เป็นที่รักของคนเกาหลีด้วย บางก็ว่านี่คือเจ๊ไฝแห่งเมืองเชียงใหม่เลยล่ะ เมนูที่นี่เขาจะเป็นอาหารไทยแบบตามสั่งนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายอย่างเลยล่ะ อย่างจานนี้คือปูนิ่มทอดกระเทียม ที่ได้รางวัลมิชลินด้วยนะครับ วาร์ปมาดูเมนูที่เราสั่งกันเลยดีกว่าครับ เริ่มด้วยข้าวหมูกรอบทอดกระเทียมจานนี้ หมูกรอบพอดี หอมแน่นกระเทียมพริกไทยแบบจัดจ้านไปเลยครับ ต่อด้วยเมนูขนมปังหน้าหมู เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของผมเลย และเป็นเมนูประจำที่บ้านป้าอ้อยชอบทานด้วยครับ ตัวขนมปังที่ทอดไปนั้น ไม่มีความอมน้ำมันอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ หมูที่โปะหน้ามาก็ปรุงรสมาได้อย่างอร่อยลงตัว เมื่อจับคู่กับน้ำจิ้มอาจาดที่ป้าอ้อยปรุงเองด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ขนมปังหน้าหมูชุดนี้ อร่อยแบบเบรกแตกกินคนเดียวหมดไม่แบ่งใครเลยครับ ต่อด้วยเมนูสุดท้ายที่เราต้องบอกเลยว่า ว้าวมากๆ นั่นคือข้าวทะเลผัดผงกะหรี่จานนี้นี่เองครับ คือตอนที่ผมได้มาร้านนี้ครั้งแรกเนี่ย ก็ไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับว่าผัดผงกะหรี่ของที่นี่เขาจะเป็นไข่ข้นแบบนี้ครับ พอได้เห็นก็ว้าวเลย อีกอย่างคือไข่ข้นแบบนี้เนี่ย ถ้าคนทำไม่ดีทำไม่เก่ง มันจะออกมาเลี่ยนเลยนะครับ กินหมดนี่คือเวียนหัวได้เลย แต่จานนี้ป้าอ้อยเขารังสรรค์ออกมาได้อย่างลงตัวมากๆครับ ให้รสชาติที่โดดเด่นเค็มหวานมันแบบพอดีพอดี แล้วยิ่งได้ไข่ดาวขอบกรอบๆมาทานด้วยสักใบ โอ้ย ขึ้นสวรรค์ไปเลยจ้า อีกทั้งกลิ่นของเครื่องเทศผงกะหรี่ ก็ไม่แรงจนเหม็นฉุนเกินไป ทานง่ายคล่องปากคล่องคอ เผลอแป๊บเดียวอ้าวหมดจานแล้ว จัดได้ว่าร้านครัวป้าอ้อย คือร้านเด่น ร้านอร่อย ร้านแนะนำที่อร่อยคุ้ม คุณภาพครบ ราคาก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดเลยครับ ร้านครัวป้าอ้อยเขาเปิดให้บริการความอร่อยตั้งแต่ สิบโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ หยุดทุกวันจันทร์ ที่จอดรถก็หาไม่ยากครับ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ อย่าลืมแวะมาลองทานกันดูนะครับ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ